ขอบพระคุณนะครับสามเหรียญนะครับนี่นะครับเหรียญพระพิฆเนศนะครับสามเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญละสามร้อยบาทนะครับตอนนี้ก็คือขอบคุณนะครับ คุณวิไลลักษณ์นะครับจากบ้านโป่งนะครับถนนนะครับโกศิสกุลนะครับโกศิสกุลตอนนี้สั่งมาทั้งหมดสามเหรียญนะครับที่สำคัญนะครับก็สะดวกที่จะเป็นปลายทางนะครับถ้าเพื่อนๆสะดวกโอนเนี่ยถ้าเพื่อนๆสะดวกโอนค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าสะดวกโอนค่าจัดส่งจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทถ้าสะดวกปลายทางค่าจัดส่งก็ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนะครับพระพิฆเนศ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับตอนนี้นะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับ อ่า เราห่อกันเบาๆแบบนี้นะครับเบาๆแบบนี้เลย ใส่กล่องเข้าไปปุ๊บ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเหรียญโอเคครับ แบบนี้นะครับ ครับ นี่ก็ แปะใบคอนนะครับ ซี โอ ดี นะครับเก้าร้อยบาทนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ